เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเพิ่งบ่นมันไปแบบเรียกว่าแป๊บๆนะครับต้องมาอัดคลิปใหม่แล้วเพราะว่าลุมมันแม่ง อี ซี เอ สักทีนะครับเพิ่งบ่นไปนะครับก็เป็นถึงคิวนะครับของ LR Broly นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งต้อง อี ซี เอ อยู่แล้วเพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ อี ซี เอ ก็ช่วงนี้แบบโบลี่ยับยับเลยยับแม่ยับเลยนะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือร่วงต้องบอกเลยนะว่าจะรอดหรือร่วงกับปัจจุบันนี้ที่ต้องบอกตรงนะว่าบอสมันตีเราเอาตายนะครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรจะแข็งแกร่งจะโหดเหี้ยมขนาดไหนสำหรับโบลี่เมคานิกจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เห็นตัวเลขบวกเยอะนะ ต้องบอกว่าตัวเลขบวกเยอะเนาะแต่ไม่รู้ว่าเล่นจริงจะจะโหดอย่างเห็นตัวเลขบวกหรือไม่เอานะครับมาดูเลยขอบคุณทั้งเพจดราก้อนบอลโดคังวิกิเหมือนเดิมนะครับแปล skill มาเราแล้วโอเคมาดูกันเนี่ยอ่า Resurrected Warrior นะครับผมคิบวกสี่ เอช พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Extreme คิบวกสี่ เอช พี Attack บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้นำก็ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีอะไรไม่ว่าหรอกเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนี่ยผมอ่า Super Attack ธรรมดานะครับผมเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทั้งลดเกราะของศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดค่อนข้างเยอะเลยนะถ้าไม่ตายใหญ่นะครับเพิ่มพลังโจมตีเอ้ยเหมือนจะ stack พลังโจมตีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมแล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมหนึ่ง turn นะฮะอันนี้ไม่มั่นใจโอ้โหแต่ดูก่อนนะลดเกราะศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าลดเกราะโอ้โหลดแบบลดแบบโหดจัดเลยตัวเก่ามันลดขนาดนี้วะ <laughs> จำไม่ได้เนี่ยอันนี้เปิดดูตัวเก่าไม่ได้เนี่ยแต่โอ้โหจะเอาตายเลยนะถ้าเกิดบอสตัวไหนมันจะมีหรอวะบอสที่มันไม่ไม่กันลดสถานะตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะครับอืมเห็นอย่างเงี้ยรู้สึกหวั่นใจยังไงก็ไม่รู้ว่าผมกลัวว่าแม่งจะแบบอ่ะเดี๋ยวลองอ่านให้หมดก่อนแล้วกันนะฮะเออทำ passive มาก็ดูแบบแปะอ่าไม่ใช่ดิถ้าไม่ตายก็โอเคมาดูในส่วนของ passive skill นะครับแต่เรื่องของถ้าไม่ตายเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันเยอะมากเลยนะเพื่อนถือว่าดีนะครับอันนี้อืมมาดู passive skill ครับคีบวกสามแอดโอ้โห attack defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะอืมเนี่ยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายอืมแล้วบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมถ้าทำการโจมตีด้วยท่า Ultra Super Attack นะครับค่อนข้างดีงามนะครับบวกยังไงแม่งก็ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ดูเนี่ยไม่น่าใช้ยากอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเล่นในพวก Movie Boss อย่างเงี้ยเราก็เอาไปลงกับทีมโบลี่อยู่แล้วลิงก์ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครของศัตรูนะครับอยู่ในสถานะ Attack Down แล้วก็ Defense Down โอ้โห กำลังจะพูดเลยนะครับ คือมันก็มันต้องดูด่านในอนาคตนะว่าเราสามารถที่จะลบ Attack กับ Defense ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันแบบเจอพวกที่บล็อกนี้ก็คือจบเลยนะอ่า <laughs> ผมพูดเลยนะ จบเลยนะไอ้ความสามารถพวกนี้คือไม่ได้ใช้เลยนะ หายเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็ทำการบวกคีบวกสามนะครับ แล้วก็จะทำการตีซ้ำนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสอย่างสูงนะครับผมที่จะเป็นท่าไม้ตายเมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับมีความสามารถในการตีเบิ้ลติดตัวอยู่แล้วนะครับผมจะทำการเพิ่มคีบวกห้านะครับจะทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็การันตีว่าเป็นท่าไม้ตายด้วย เมื่อเจอศัตรูมากกว่าหรือเท่ากับสองตัวก็ตามคอนเซปต์เนาะเออ แต่แบบเอาตรงไหมมึงมีด่านที่มีบอสสองตัวด้วยเหรอวะ <laughs> เออรอให้มันมีวันไหนที่มันมีด่านเป็นบอสสองตัวก่อนนะเออแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยในแง่ผมเดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีด่านที่เป็นบอสสองตัว แต่ตอนนี้คือยังไม่เห็นอะไรเลยครับกูเห็นมีแต่บอสตัวเดียวนะกูบวกนะผมก็ <laughs> ไม่ไรมาดูหลังจากที่แปลงร่างในแง่ผมเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทำลดพลังป้องกันศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมและพลังป้องกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่เพิ่มร้อยไปเลยวะ <laughs> เออพร้อมทั้งทำการเอ่อลดเกราะศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะเออมันน่าจะแบบเพิ่มร้อยไปเลยนะให้ส่งเป็นโบลี่หน่อยคิบวกสี่นะครับ Attack Defense บวก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายอืมก็อืมเขาเรียกว่าอะไรล่ะก็โอเคอยู่แล้วนะอันนี้ผมก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่แล้วมันเป็นตัวตีเบิ้ลนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีนะครับอีก หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะการ์ด all attack นะครับผมและจะทำการเพิ่มโอกาสติด critical ให้กับเพื่อนนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ สอง turn ในแง่ผมเมื่อทำการโจมตีด้วยท่า Ultra Super Attack นะครับผมก็หืมแม่เจ้า ผมมองว่าแม่งบังคับนะ แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถทำให้คี boost ขึ้นไปสูงสุดได้อยู่ไม่ยากเย็นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตั้งต้นแม่งให้คีว่าบวกสี่แล้วนะครับ ไม่น่ายากนะครับ พยายามยิงทำยังไงก็ได้ให้ยิงทำให้ตายใหญ่ละกัน ผมเชื่อว่าอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะโอ้โหบวก Attack ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนน่าจะอื้อหือน่าเพราะน่าน่าจะตัวแตกนะเออ แรงมากนะครับ แรงโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็บวกพลังโจมตีอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อศัตรูติด เอ่อลดสถานะลด Attack Down แล้วก็ Defense Down อีกแล้วผมว่าอย่าไปคาดหวังมากนะ ไอ้บวกอีกหนึ่งร้อยเนี่ย เมื่อศัตรูติดสถานะ จะทำการเพิ่มคีบวกสี่และจะทำการโจมตีซ้ำและมีโอกาสเกตที่จะเป็นท่าไม้ตายเมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัวว้าว โอกาสเกตเลยนะ คือแม่งโห ผมจะบอกว่า turn หนึ่งเนี่ย turn หนึ่งเนี่ยโบลี่มันตีสามรอบเลยเพื่อนใครอัพ potential ในเรื่องของการตีเบิ้ลมาเนี่ยก็ลุ้นได้ถึงสี่เลยนะ แต่ turn หนึ่งเนี่ยตีสามรอบแล้วก็คุณก็ไปลุ้นเอาว่าจะเป็นท่าไม่ตายไหม คือหนึ่งตัวเนี่ยเจอแน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะถ้าเกิดเรายิงท่าไม่ตายเล็กอะเรา boost ในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไอที่ดีมากๆเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ อืม ถามว่าเก่งไหม โอ้โหอันนี้ตอบนี่จริงๆก็ตอบไม่ยากนะเมื่อคือแบบ <laughs> โอ้ยเนาะคือแบบ ผมจำไม่ได้แล้วว่าโบพี่โบลี่เนี่ยเงื่อนไข เงื่อนไขการแปลงร่างเป็น เอ่อ Legendary Power เนี่ย มันคืออะไรแต่ต้องบอกเลยว่า สำคัญมากนะ ในการที่จะต้องแปลงร่างให้ได้เลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามึงไม่ใส่การ์ดองค์การ์ดออหรือแม้กระทั่งลด damage ให้เลยในร่างแรก What the นี่ครับผมขอบ่นหน่อยเหอะ แล้วมึงคิดว่าจะจะไหวได้ยังไงครับ เราคุณปุถุชนธรรมดานะครับ ทุกวันนี้สู้ด่าน red zone ด่านธรรมดานี่จะไปไม่รอดเลยนะครับร่างแรกไม่ใส่อะไรมาให้เลย What the เนี่ยขอดูเงื่อนไขก่อนเนี่ยโอ้โห จะใช้งานได้นะครับ เมื่อสี่ turn จะบ้าตาย สี่ turn นะเพื่อนเพื่อนจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทนทุกข์ทรมานนะครับ เราก็ได้แต่หวังนะ ผมพูดคำนี้เลยนะครับ ได้แต่หวังว่า ในสี่ turn เนี้ยไอ้ Attack and Defense ที่มันบวกมาเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้โบลี่ตัวนี้สามารถที่จะยืนอยู่ใน map <laughs> ยืนแล้วไม่ตายได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวมันบางแบบต้องบอกว่าตัวไม่มีอะไรป้องกันเลย คือเป็นสายกล้ามที่แบบ กล้ามแบบ อืม กล้ามแบบไม่ค่อยมีอะไรไม่เข้าใจแบบกล้ามกล้ามเทียมปะเออมันไม่มีการ์ดมาให้สัก สักสาม turn หรือสี่ turn ก็ยังดีเนาะให้มันเข้าเงื่อนไขแล้วก็แปลงร่างไปเลย คือร่างสองอ่ะอ่าโอเคเนี่ยพอแปลงร่างเสร็จอะบอกได้เลยว่าโอเค ค่อนข้างถึกขึ้นมาเยอะนะ เพราะว่า stat อะไรก็บวกมาเยอะแต่ร่างแรกมันไม่มี <laughs> ผมมองว่าก็ตัวช่องสองช่องสามนะครับ อย่างแท้จริงเลยแล้วเปิดเป็นตัวช่องสามว่ะ ผมมองแล้ว เออก็อืมให้ใกล้ๆเคียงกับไอ้ตัวสีม่วงอ่ะ นะครับผมแล้วก็เป็นตัวสีเขียวเนาะก็ซ้ำกับตัวใหม่อีกก็ อือหือ อืมทำไมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ออกแบบ อี ซี เอ ตัวเก่ามาแล้วมันรู้สึกยังไม่ค่อยแบบเหมือนกักไว้รอมันเป็นแบบ อีกขั้นหนึ่งป่ะในความรู้สึกอะผมรู้สึกว่าแบบยังยังดูแบบ เขาคงกลัวว่าเก่งกว่าตัวใหม่แล้วมั้งผมมองงี้นะลุงบันคงกลัวเก่งกว่าตัวใหม่นะครับคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัว แอล อาร์ ตัวเก่าไม่คาดหวังหาอะไรไม่ได้เลยเว้ยนอกจากเป็นพวกตัวเฉลิมฉลองอะจริงๆนะเนี่ยผมรู้สึกเลยคาดหวังความแข็งแกร่งของไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ แม่งกากมาก <laughs> ไม่ใช่พูดสิไม่ใช่กากสิคือมันก็พอได้แหละเนี่ยแต่ก็อย่างที่เรารู้เนาะถ้าเราไปเล่นด่านพวกเลโซหรืออะไรเงี้ยเรายังไม่รู้เราไม่รู้มันไหวเปล่าเดี๋ยวต้อง test นะผมบอกเลยเดี๋ยวต้อง test นะครับแต่เบื้องต้นที่เห็นแล้วรู้สึกแบบ สำหรับผมว่าร่างสองผมไม่มีปัญหาเลยนะร่างสองนี่ผมว่ามันถึกเอาเรื่องอะนะครับจากการที่มันบวกอะไรพวกนี้ผมว่าถือว่ามีการ์ดไงอย่างน้อยก็แบบไม่ตายง่ายๆว่าไม่ตายง่ายร่างสองอะแต่ร่างแรกนี่คือแบบ โอ้โหเฮ้ยเอางี้เลยเหรอ อืมก็สำหรับผมนะผมให้ร่างสองอะโอเคเลย นะครับแต่ร่างแรกก็ไปลุ้นเอาแล้วกันไม่รู้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเพื่อมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสำหรับโบลี่คือเรื่อง damage อะโบลี่อะผมไม่ห่วงนะ แต่เรื่องป้องกันเนี่ยอาจจะต้องดู นะครับแต่มันอาจจะเป็นสายแบบเกมไวก็ได้ไงจบเกมไวก็ได้ไงสี่ turn จะได้แปลงหรือเปล่านะครับโบลี่ตัวอื่นอาจจะเก็บไปก่อนหรือเปล่าเออประมาณนี้เนี่ยผมก็สำหรับพี่โบลี่ก็ของผมก็ประมาณนี้เนาะก็มีจุดที่ดีแล้วก็ไม่ดีประปนไปนะครับเดี๋ยวต้องลอง test ด่านจริงๆนะว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถือว่า อี ซี เอ มาก็โอเคแหละเนาะเออเราคงจะต้องไปร่างสองให้ได้ไวที่สุดนะครับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม